Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Bo garden in a club where the bottles.
สวัสดีครับผมอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับและวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า New Ranger Raptor X นะครับคันใหม่นะครับผมที่จะเปิดเพิ่งเปิดตัววันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าไอ้เจ้า Ranger Raptor X คันนี้นะครับมันแตกต่างกับ Ranger นะครับโฉมเก่ายังไงบ้างนะครับไปเราไปดูกันครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างจาก Ranger Raptor X และ Ranger Raptor ธรรมดานะครับมันมีจุดไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่เพื่อนๆเห็นก็คือในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้านหน้านะครับที่แบบว่า มีลายเป็นลายคาดนะครับตั้งแต่หน้ารถเนี่ยคาดขึ้นหลังคานะครับยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะครับ เป็นดีไซน์ที่ เหมาะกับรถแข่งนะครับรถยุโรปนะครับเพราะตัวนี้ได้ออกแบบมาแบบ รถแข่งที่ Ford Performance นะครับคิดค้นขึ้นนะครับเป็นลายสีดำนะครับแล้วก็คาดแดงแบบนี้เลยดูเท่ๆสปอร์ตกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอื่นนะครับกระจังหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ผมเห็นที่ต่างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับที่ติดมาเหมือนคิ้วนะครับให้กับโคมไฟด้านหน้านั่นเองนะครับ นี่เลยครับสวยๆเลยครับเหมือนมีขนตาด้วยนะครับเหมือนมีขนตาเลยดูแบบมีมิติมากขึ้นดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับด้านหน้าที่ดู ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแตกต่าง มากกว่าเดิมก็คือในเรื่องของนี่ครับหูลาก นะครับ หูลากมีเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนใหม่เป็นหูลากสีแดงนะครับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของด้านหน้าที่เปลี่ยนมาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับที่มองเห็นก็คือในส่วนของสติกเกอร์ก็เหมือนกันนะครับสติกเกอร์นะครับถูกออกแบบ ตั้งแต่ด้านข้างนะครับยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะครับสติกเกอร์ดำคาดแดงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่เห็นเลย ตัวแม็กครับ แม็กเนี่ยเป็นลายเดิมนะครับ แม็กเป็นลายเดิมนะครับยางใช้ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ไซส์เดิมเลยนะครับผมแต่ว่า ตัวแม็กปกติแล้วตัวเก่าจะเป็นสีเหมือนสีกาไฟนะครับจะออกเทาๆแต่ตัวเนี้ยนะครับเปลี่ยนมาเป็นสีดำนะครับออกดำด้านๆนะครับก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับสำหรับตัวลายแม็ก ในส่วนอื่นนะครับไล่มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับที่สังเกตที่เปลี่ยนไปอย่างนึงก็คือสติกเกอร์นะครับคำว่า Raptor นะครับก็เพิ่มเป็นลายให้เข้ากับตัวข้างรถนะครับแล้วก็ เขียนคำว่า Raptor เข้ามานะครับแล้วก็ จุดนี้ครับเป็นจุดที่แตกต่างแน่นอนนะครับก็คือเรื่องของ roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้นะครับใส่ roll bar เป็นแบบของรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เลยนะครับเป็น roll bar ขายาวนะครับมาพร้อมกับตัวนี้ ไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar ที่เก็บงานค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็น roll bar ที่มาแบบตรงรุ่นนะครับสังเกตนะครับมันจะมีครอบนะครับ ครอบมาให้ด้วยนะครับทำให้มันดูแบบอ่าไม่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 เกินไม่เกินขอบกระบะออกมานะครับดูสวยแล้วก็ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เรามาดูที่ฝาท้ายนะครับ สติกเกอร์นะครับที่คาดมาจากด้านหน้านะครับยาวมาถึงด้านหลังนะครับก็จะคาดมาถึงท้ายกระบะด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าสังเกตดีๆอ่ะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับคือตัวโลโก้ Ford ครับ เปลี่ยนใหม่ครับเป็นสีดำปกติแล้วโลโก้ Ford เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำเลยนะเพิ่มความดุดันให้กับตัว โลโก้ด้วยนะครับแล้วก็ยังจะมี ตัวอะคริลิกนะครับ Ranger แล้วก็ Raptor นะครับยังคงอยู่นะครับ ภายนอกนะครับที่แตกต่างกันก็จะประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างไปไปดูกันครับ ในส่วนของภายในนะครับที่ผมมองเห็นว่ามันแตกต่างแบบชัดเจนก็คือในเรื่องของแผงประตูนะครับแผงประตูเนี่ยจะเป็นแผงประตู หนังนะครับสีดำนะครับ พร้อมกับเดินตะเข็บนะครับเป็นด้ายสีแดงนะครับปกติแล้วตัวเก่าเนี่ยจะเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับตอนนี้เป็นด้ายสีแดงแล้วนะครับรวมถึงนี่ครับเบาะนะครับเบาะที่เป็น Alcantara เดินด้ายสีน้ำเงินตอนนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นด้ายสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย นะครับก็เป็นสีแดงนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่สังเกตได้ก็คือในเรื่องของแผงคอนโซลต่างๆนะครับ ตั้งแต่นี่ครับดูที่ประตูกันเลยครับ มีลวดลายครับเป็นลวดลายใหม่นะครับเหมือนอ่าเขาเรียกว่าลวดลาย hydrographic นะครับนี่ครับมีตรงนี้นะครับมีเนี่ยครับ แผงคอนโซลทั้งหมดเลยครับเป็นลาย hydrographic แบบไปนั่นเอง เรามาดูภายในนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยจริงๆแล้วก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับออปชันทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ bi-turbo สองร้อยสิบสาม แรงม้าเหมือนเดิมแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเช่นเดิมนะครับเป็นขับสองหรือขับสี่ได้นะครับผมเป็นระบบขับสี่แบบพาร์ทไทม์นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตได้ก็คือในส่วนของตัว ซี ดี ครับในส่วนของช่องใส่ ซี ดี หายไปนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ครับรถยนต์ Ford นะครับ รองรับนะครับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับ หรือ ยู เอส บี นะครับที่มีให้ถึง สอง ช่องนะครับ สามารถรองรับการใช้งานที่หลากหลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของ ซี ดี ผมมองว่าไม่มีปัญหานะครับผมในจุดอื่นนะครับ ภายในรถก็ยังคงเดิมอยู่นะครับสำหรับราคานะครับตัวเก่านะครับอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ มันจะเพิ่มหมื่นหนึ่งเป็นที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่า Ford Ranger Raptor X คันนี้นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นมาครับ สองหมื่น บาทนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับ Ranger Raptor X คันนี้สีเทานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ford Ranger Raptor X นะครับในโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้ว Ford นะครับก็ใส่ใจนะครับในรายละเอียดนะครับ เพิ่มออปชันให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ roll bar แล้วก็รายละเอียดต่างๆ หูลากสีแดงนะครับ เพื่อให้ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Ford Ranger Raptor นะครับ ตอนนี้ Ranger Raptor ตัวเก่าไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีขายเป็นรุ่น Ford Ranger Raptor X เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ที่อาเต๋านะครับ สอนการใช้งานรถ Ford นะครับ คิดจะซื้อรถ Ford สมรรถนะสูงนะครับ อย่าลืมซื้อกับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ